พามาดูไฟส่องสนามสวยๆอีกหนึ่งสนามนะครับ นั่นก็คือสนามโรงเรียนอนุบาลศีขรภูมินะครับ อยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ สนามแห่งนี้นะครับเป็นสนามขนาดใหญ่นะครับสำหรับผู้เล่น สิบเอ็ด คนนะครับ ก็จะเป็นที่ฝึกซ้อมของ เด็กๆนะครับ Academy นะครับของโรงเรียนอนุบาลนะครับศีขรภูมินะครับ อันนี้ทางโรงเรียนนะครับก็ได้ใช้เป็นสปอตไลท์นะครับ Tower Crane นะครับเป็นสปอตไลท์ ซี โอ บี นะครับเป็นรุ่นที่แสงพุ่งนะครับ คุณสมบัติพิเศษก็คือแสงพุ่งไกลนะครับ แสงพุ่งไกลเป็นลำเลยนะครับ เป็นแสง warm นะครับนำมาติดตั้งร่วมกับแสงขาวนะครับ ที่มีอยู่เดิมแล้วของสนามนะครับ ก็จะทำให้ไฟนั้นพุ่งนะครับ จากข้างสนามมาที่กลางสนามเลยนะครับทำให้แสงกระจายทั่วถึงนะครับ เสาที่ใช้ก็จะเป็นเสาไฟฟ้านะครับ สูง สิบ เมตรนะครับ อันนี้ทางคณาจารย์ทางตั้งอาจารย์นะครับ ก็ได้ใช้เป็นไฟแสงขาวกับแสง warm ร่วมกันนะครับ พอแสงที่ส่องออกมาก็จะเป็นแสง cool white นะครับ นี่เด็กๆก็จะเตะฟุตบอลกันนะครับทำให้ไฟส่องสว่างมองเห็นคู่ต่อสู้นะครับ น่าเตะบอลมากเลยครับ